ขอเจริญอำนวยพร ท่านสาธุชนทุกๆท่าน อาตมาภาพพระครูนิวิฐสุทธิการ เจ้าคณะตำบลพระพุทธบาทวังตวง รองเจ้าอาวาสวัดแม่พริกลุ่ง ประธานที่พักสงฆ์ พระธาตุดอยน้ำบ่อแก้ว ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกๆท่าน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นวาระ ศักราชขึ้น ปีใหม่ ก็ขออวยพรให้กับท่านสาธุชนทั้งหลายทุกๆท่าน ที่ ได้มา กราบ ขอพรหลวงพ่อหนุนดวงในพระธาตุน้ำบ่อแก้วแห่งนี้ ก็ขอ อวยพรให้กับสาธุชนทั้งหลาย ทั่วไปที่ได้แวะเวียนมากราบขอพรหลวงพ่อหนุนดวงใน บริเวณวัดพระธาตุดอยน้ำบ่อแก้วแห่งนี้ ขออวยพรให้กับทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา แม้นจากให้ก็ขอให้ปันมา แม้นจากหาก็ขอให้ปันได้ รับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้นิ้วมือตั้งห้าเป็นดาบสลีกันใจ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆให้คลาดแคล้วต่างมวล จะเดินทางไปเหนือมาใต้ก็ขอให้คลาดแคล้วปลอดภัย และก็มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมที่จะปฏิบัติธรรมพร้อมที่จะ ดำรงชีวิตใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอถือโอกาสนี้อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและ บุญของหลวงพ่อหนุนดวง บารมีของหลวงพ่อหนุนดวง ได้ปกป้องคุ้มภัยปกปักรักษาให้กับญาติพี่น้องคณะศรัทธาสาธุชนทั่วๆไป มีแต่ความสุขความเจริญทุกทิวาราตรีกาล ก็ขออายุวัณโณสุขังพลังเจริญพร